ค่ะ สวัสดีแม่แม่ทุกท่านนะคะ ตอนนี้ทรายก็มาถึงแล้วนะคะสองคันนะคะเหลืออีกสองคันนะคะ เทให้ลูกชายแม่แม่นะคะต้องขอบต้องกราบขอบพระคุณนะคะ ขอบขอบขอบพระคุณแม่แม่ทุกท่านนะคะ ที่เติมคะแนนให้ช่องของสีดอคำนะคะ ที่เมตตาช่องของเรานะคะแม่แม่ค่ะทรายปูนรถเลยนะคะ ต้องกราบขอบพระคุณแม่แม่ทุกท่านนะคะ ลูกชายของแม่จะได้นอนสบายเนาะพื้นจะได้ไม่แฉะนะคะ กราบขอบพระคุณแม่แม่มากเลยนะคะ นี่นะคะ ทั้งหมดสี่คันนะคะ กำลังตามทยอยมานะคะ อันนี้คัน เอา เดี๋ยวนะคะ นี่นะคะ นี่ นี่ค่ะ นี่นะคะ นี่เทแล้วนะคะ ว้าว ต้องกราบขอบพระคุณแม่ๆทุกท่านนะคะ ที่เมตตาครอบครัวของเรานะคะที่เมตตาน้องสีดอคำหนุ่มหล่อเสียงใสเสียงหวานนะคะ ว้าวกราบขอบพระคุณแม่ๆมากนะคะ เพราะว่าบริเวณน้องก็แฉะเนาะแม่บริเวณที่เราจะมาปรับให้น้องนะคะ นี่นะคะ ตรงนี้นะคะ แม่แม่ค่ะ แล้วก็นี่นะคะ เดี๋ยวแม่ควานจะซูมให้ดูนะคะ นี่จ้า นี่นะคะ เอาคันที่สองเทค่ะ ต้องกราบขอบพระคุณแม่ๆนะคะ คันที่สองนะคะ นะคะ นี้เป็น คันละหนึ่งพันคะแนนนะคะ ทั้งหมดแม่ควานเอาลงสี่พัน ทั้งหมดสี่คันนะคะ สี่พันคะแนนนะคะ ต้องกราบขอบพระคุณแม่ๆนะคะ เราค่อยเป็นค่อยไปเนาะ เดี๋ยวเราเอาทรายปรับให้น้องก่อนนะคะ แล้วก็ค่อยหาคะแนนมาซื้อเสาให้น้องนะคะ อ่า นี่นะคะ หนุ่มหล่อของเราก็อยู่กับพ่อนะคะ แม่ๆคะ อ๋อแม่คู่เพิ่นไล่หายยืนบ่จ้า ฮาน่า หน้าแม่คู่เพิ่นไล่หายบ่ โอ้ยมาแล้วนะคะมาแล้วนะคะ อันนี้มาแล้วนะคะทั้งหมดมาสี่คันรถเลยนะคะทยอยเทเข้ามาเรื่อยนะคะเดี๋ยวเราก็จะใช้รถเนาะใช้รถดันไปให้น้องนะคะน้องจะได้ปรับที่ให้น้องนะคะ ว้าวเดี๋ยวแม่ควานขยับมานิดนึงนะคะ นี่นะคะ น้องกราบขอบพระคุณแม่ๆมากเลยนะคะ ว้าว ว้าวคำกลัวไหมลูกคำกลัวไหมลูก อ้าวครับขอบคุณแม่ๆก่อนแล้วลูกเร็ว ขอบคุณครับก่อนแล้วลูกเร็ว ขอบคุณครับขอบคุณแม่มากๆนะคะที่เมตตาผมนะครับผมได้มีทรายแล้วนะคะเดี๋ยวพ่อจะเอารถไถมาปรับดันให้เนาะมาปรับพื้นที่ให้น้องนะครับ ตอนนี้ก็ยืนรอนะคะยืนยืนนะคะยืนกินอ้อยเนาะ เพราะว่าพ่อเพิ่งเอากลับมาจากผูกในป่านะคะ เดี๋ยวเราเรากำลังเอารถไถนะคะเดี๋ยวให้คุณตารถไถมาปรับให้นะคะเดี๋ยวรอดูนะคะว่าจะพอหรือเปล่านะคะ ถ้าไม่พอเราค่อยสั่งมาเพิ่มเนาะลงแค่นี้ก่อนเนาะครับเนาะสี่คันรถสี่พันคะแนนนะคะต้องกราบขอบพระคุณแม่ๆมากนะคะ ขอบคุณแม่ๆทุกท่านนะคะที่เมตตาช่องสีดอคำนะคะ ว้าวหนูนะคะ เดี๋ยวลูกเดี๋ยวให้คุณตารถไถมาปรับให้หนูเนาะ อันนี้พ่อพ่อควานลองขับรถไถนะคะไม่ได้ขับมาหลายปีแล้วนะคะ จะขับเป็นไหมคะ ขับรถคุณตาเป็นไหมเนาะพ่อควานเนาะ ส่งคืออะไรเหรอ <laughs> พ่อควานลองขับนะคะเป็นเป็นไหมเนาะ รถเด้อรถเด้อ เดี๋ยวถ้าส้นรถอ้าว คือบ่นอคือบ่นอ <laughs> ทำทรงเนาะแม่แม่ค่ะทำทรงคือเนาะพ่อควานเนาะ ขับเป็นเนาะ <laughs> กล้องใหญ่ปะนี่พ่อควานบอกว่าขับขับไม่เป็นหรอกดันไม่เป็นเนาะกองใหญ่ขนาดเนี้ย โอ้ยคุณตาบอกเอ้ยเหมือนเราส่งคือเนาะว่าท่านว่า เดี๋ยวคุณเนี่ยให้คุณตาข้างบ้านดันให้นะคะ นี่นะคะ คุณตากำลังดันนะคะกำลังดันนะคะ เดี๋ยวปรับก่อนนะคะว่าสี่คันรถจะพอไหมนะคะแม่แม่คะเดี๋ยวเราปรับไปเรื่อยเนาะค่อยเป็นค่อยไปนะคะ เดี๋ยวเราปรับให้ลูกชายเราก่อน จะได้ไม่ต้องนอนตาก ตากเอ้ยเขาเรียกว่าได้ไม่ต้องนอนแฉะนะคะปรับให้ลูกชายเราไปก่อนนะคะแม่แม่คะ ยังไม่ต้องได้นอนแฉะเนาะ ของเราก็ยืนทานอ้อยอยู่นะคะ ยืนทานอ้อยอยู่นะคะ
ผมลงองเนี่ยพอดีแล้ว
คำครับคำก็ยืนมองรถไถนะคะแม่แม่คะคำยืนมองรถไถนะคะ กำลังปรับพื้นที่นะคะ ต้องกราบขอบพระคุณแม่แม่มากนะคะ ถ้าไม่มีแม่แม่ผมก็แม่กับพ่อก็ไม่มีคะแนนนะครับที่จะเอาทรายมาลงให้ผมนะคะขอบคุณแม่แม่ทุกท่านนะคะที่เมตตาเติมคะแนนให้ผมนะคะขอบคุณแม่แม่มากๆนะคะ เอาครับสวัสดีครับก่อนลูกเร็ว สวัสดีครับก่อนลูกเร็ว
ครับเสียงเร็ว
เดี๋ยวขอบคุณแม่แม่ครับ ดังๆลูกขอบคุณแม่แม่นะครับ เดี๋ยวรอให้คุณตาปรับปรับให้ก่อนนะลูกเนาะ เดี๋ยวผมผมจะได้ไม่ต้องนอนแฉะแล้วลูกค่อยเป็นค่อยไปเนาะแม่ก็พยายามหาคะแนนมาให้หนูนะลูกเนาะมีแม่แม่ใจบุญท่านเมตตานะคะเติมคะแนนให้ลูกชายนะคะลูกชายสีดอค้ำของเรานะคะ ต้องกราบขอบพระคุณแม่แม่มากเลยนะคะ เดี๋ยวแม่แม่ก็ แม่ควานพ่อควานก็ค่อยเป็นค่อยไปเนาะตอนนี้ก็ป่าหญ้าก็ได้มาแล้วนะคะที่แม่แม่ให้คะแนนเติมคะแนนมานะคะต่อไปก็เอาทรายลงนะคะ ต่อไปก็จะได้เก็บคะแนนทุกคะแนนของแม่นะคะแบ่งเป็นสองส่วนเหมือนเดิมนะคะแม่ขาแบ่งไว้อ่ะไอ้ไว้ซื้ออาหารให้น้องแล้วก็เป็นค่าน้ำมันให้พ่อควานไปตัดหญ้านะคะเพราะว่าเราก็ต้องเกี่ยวหญ้าสลับเนาะอ้อยมั่งอะไรมั่งนะคะ แล้วก็เป็นคะแนนทำบ้านให้น้องนะคะ ต้องกราบขอบพระคุณแม่ๆมากนะคะที่เมตตาครอบครัวของเรานะคะงั้นแม่ควานขอจบคลิปเป็นเพียงเท่านี้นะคะฝากกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ให้ช่องสีดอคำด้วยนะคะแม่ๆค่ะ สวัสดีค่ะ